ผมขออนุญาตไปฉี่แป๊บเดียว10 วิ
บ้าเอ้ย
แล้วกูจะไม่เบมใครเลยนะเว้ยเข้าใจปะ
ว่าสมมตินักล่าตายก็คือเรา skip เลยปะ
ตายก็คือปล่อยมันตายฟรีแบบให้เรารอเข้าใจว่าเราให้มันรอปะ มึงไม่ต้องเล่น
ใครเป็นยามหรือยังครับ
โอเคเอาล่ะ
เฮ้ย
ก็คือตอน
เดี๋ยวเพราะมันยังไม่รู้เพราะมันยังไม่รู้ก่อน
ตอนเล่นก็ตอนเล่นอ่ะเราจะไม่พูดคุยกันนะไม่คุยกันเลย
เราจะคุยหลังจากที่
ตอนที่โหวต
เกมมันเด็กน้อยอ่ะ ข้ามไม่น่าจะแพ้หรอกมา
เอาเราไปมาเจอกัน
ไปพวกเราบุก
ปิดไปปิดไป
ไอ้เหี้ย
ปิดไปปิดไป
มาเท่ากูทำไมเนี่ย งงไงอะ
เจอศพครับ
มีคนตายแล้วเหรอ เฮ้ย พี่ฟุก
อันนี้เราไอ้ตายเราพูดไม่ได้นะครับ
ตายเราพูดไม่ได้นะครับ
พี่ชาย
เจอกัน
เจอกัน
ไม่มีบาดแผลเลยไม่มีบาดแผลเลยเฮ้ยอะไรวะเนี่ย
คนนี้ก็ไปกับใครอะ
เดี๋ยวคนเจอศพขอพูดหน่อย
ไม่เห็นอะไรเลยจริงๆขอโทษทีขอโทษที
แล้ว sabotage
ปิด
sabotage อ่ะ
เป็นมา
อ้าวจะเลิกแล้วสัตว์ เอาล่ะพวกเราเจอกันห้องกดปุ่มแล้ว
เฮ้ย
อ้าว
ยังไม่ทันได้บอกฆาตกรเลยงม quest อยู่
ผมมีอีกมูลหนึ่งผมมีอีกมูลหนึ่ง ผมมีอีกมูลหนึ่ง ไม่ผมมีอีกมูลหนึ่งผมว่านะถ้าเกิดไอเดจาวูกับไอบอสตายเนี่ยผมว่าไอสารเป็นอีกคนนึงใช่ไหม มันเชื่อ
มีใครฆ่ากันชัวร์ต่อหน้าต่อตามีไหม
ไม่เห็น
ถ้าไม่เห็นแล้วมึงอ่ะมึงไม่ได้ถามมึงอ่ะเป็นอยู่แล้ว
บ่ใช่ใช่
เด็กหน้า
ไอ้ไก่มึงจะผิดซ้ำสองของเราเพื่อน
ไอ้เบสเอาไหวแช่เยี่ยมไอ้ไม่ต้องเอาไหวแช่
เจอกันฝั่งด้วยไอ้ไก่ฝั่งด้วย
เฮ้ยเอาล่ะใช่ทันสิไอสารแน่นอนเลย
ไม่ใช่คือฉัน ฟังก่อนฉันน่ะมั่นใจเลยว่าสีขาวไม่ได้เป็นพร้อมกันกับว่าพี่ปุ้ยสีขาวสามารถชี้ได้เพราะว่าตะเกียรอบแรกมันเกิด double kill เกิดขึ้นแล้วฉันไม่ได้อยู่ในหน้าที่เกิดเหตุเพราะฉะนั้นแล้วมี2คนที่ไม่ได้อยู่ด้วยกันกับพวกเรา ก็คือมี3คนอ่ะมีเด็กหน้า
มีแป้งอ่ะแป้งอยู่คนเดียวเมื่อกี้เนี่ย
รอบแรกใครกดปุ่มอ่ะพี่รอบแรกใครกดปุ่ม
ไม่รู้อ่ะ
ผมกด
แล้วเจอศพที่ไหนเหรอพี่เอก
บนสุดเลยบนสุดที่จะปล่อยใบไม้ลงขยะ แต่ผมอยู่กับสีขาวในห้อง
ผมมีข้อมูลมาให้ทุกคนครับใครใส่ใบไม้บนหัวครับ
พี่ใส่ใบไม้บนหัว
เขาออกมาจากหลุมมาครับ
โอเคเจอกัน
พี่หมูไอพี่มีอะไรจะพูดกับพวกเราหรือเปล่าเพราะว่าความจริงเนี้ยมันไม่รู้เป็นมูลหรือเป็นเหตุหรือเป็นอะไรได้โปรดชี้แจง
เห็นเหรอเห็นออกจากหลุมเหรอใช่เหรอ
ใช่ครับ
อยู่แล้วพูดแบบนี้น่าจะใช่นะเนี่ย
เด็กหน้าหีมันโง่
ตายแล้วเราสารหวยอ่ะ
โง่เลยปิดไฟ
ไอ้เรื่องมึงแล้ว
อะไรวะ
อ้าว
ว่ายังไง
เกิดอะไรขึ้น
เอ้าไอ้นายอำเภอตายอีกแล้ว
เอาไวเกิน
เด็กหน้าหีมันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย
แล้วก็
ได้ข่าวว่าด่านใหญ่ไม่ใช่เหรอครับ
ไหม
ไม่เจอพี่ผมกดที่กล้องอะไรสักอย่างอ่ะมันเขียนว่าตายอ่ะพี่
ใช่พี่ก็เห็นเหมือนกันพี่ก็เพิ่งเห็นเหมือนกันว่า
ไม่ถ้าเป็นอย่างเงี้ย
ชีพจร
ถ้าเป็นอย่างเงี้ยต้องหาศพดีกว่าไม่งั้นอย่างงี้ตายฟรีเลยไม่รู้ศพอยู่ไหนด้วย
อ๋อเรื่องผมไม่รู้อ่ะ
คืออย่างเงี้ยมันเหมือน
แล้วใคร
กู skip ละ
ข้อมูลอะไรบ้างปะ
ผมรู้แค่ว่าเมื่อกี้สีเหลืองเขาอยู่ด้านขวาล่างคนเดียวอ่ะ ผมกำลังจะมา
ขวาบนผมเห็นสวนผมสวนเขาขวาบนนะ
ใช่
ใช่ไม่
ขวาล่างมาจากขวาล่าง
ใช่เขามาจากขวาล่างไง
ไอ้ไก่ออกไปได้เลยไอ้ไก่กับใครวะ
หนูยืนอยู่ห้องชีพจร
ผมเสียบการ์ดอยู่กับคนหมู่มากอ่ะ ทำชิปอยู่
นี่
พี่ปุ้ยอยู่ขวาบนของห้องอ่ะผมเห็น
ไก่จินนี่ไอ้ฟุกผมอ่ะแม่ง stick กันตั้งแต่ตอนออกมาจากประตูเลยเว้ย
แต่อย่าลืมนะว่ามันมีท่อ
ไอ้หีต้องฉันต้องบอกแกก่อนนะเว้ยว่าไอการแบบนี้ทำแบบนี้มันคือการซ่อนศพนะเว้ยคือเองจำ
ใช่ใช่ใช่
อ๋อคือศพจะหายไปเลยเหรอ
ใช่
ใช่คือเพื่อนรักพี่ตายฟรีไปเลยอ่ะ
ใช่
ศพก็นอนอืดอยู่ตรงนั้นอ่ะไม่มีใครรู้เจอกัน
ศพอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
คือเองเหมือนแบบว่า เองไม่สามารถทวงความยุติธรรมให้กับแหบได้แล้ว
ก็ต้องเป็นคนที่แบบแค้นพี่แหบ
เลยว่ะกูเห็นแค่มันแตกอ่ะ
น่าจะเป็นไอสาร
คนที่อยากแกล้งพี่แหบอะผมว่า
ไป
แล้วก็ หมาเขาเพิ่งซื้อมาใหม่นะสงสารหมาเขาเหลือเกิน
มุ่งงานอย่างเดียว
โอเคเอาล่ะโอเคทุกคนฟังผมนะ ตะเกียบผมอยู่หน้ากล้องเลย นะครับผมซึ่งมันเป็นอะไรที่ น่า
อุกอาจ
แปลกใจอุกอาจจริงๆเพราะว่าพวกเล่นฆ่ากันหน้ากล้องเลยคนร้ายคือน้องหมวยครับผม ปาดคอหน้ากล้องเลยครับ
ใช่หนูเห็นเหลืองตายหน้ากล้องเลยอ่ะ
หน้ากล้องเลยครับ
เป็นการกระทำที่อุกอาจมาก
มีอะไรที่จะแก้ตัวไหมครับน้องหมวย
ผมเป็นเหยื่อนะที่ช่วยชีวิตผม
ต้องบอกพี่
เขาโหวตตัวเองแล้วมั้งนะ
เรื่องคนง่ายครับผมโหวตเลย
เรียบร้อยครับ
หนูไม่มีอะไรจะพูดหนูจะกัดลิ้นตายหนูจะตายอย่างมีศักดิ์ศรี
เอาแล้วโซโฮเฮ้ยหนูขอถามหน่อยก็โซโฮตายด้วยปะ
ไม่
เนี่ยสีแดง
ตายไปนานแล้วป่ะ
มันคิวเพิ่งตาย
ตายเกมเมื่อกี้
แต่ผมเห็นซักไมที่โดนฆ่าหน้ากล้องเลยอะ
กล้องจะอยู่ทางขวาห้องชีพจรไหมพี่
ใครเห็นพี่เอกล่าสุดอ่ะ
กล้องกลางเลยใครเห็นสีแดงล่าสุด
ไม่เห็นผมเพิ่งเดินผ่าน
เลยอ๋อที่ผมเห็นเหมือนไป
ฉันไม่เห็นเหมือนกันอ่ะ
แถวห้อง O2 วะถ้าจำไม่ผิดนะ
โห
แต่ผมเห็นมีไอ้ฟุกอะไอ้ฟุกทำ quest ขมักเขม้นเลยอะตะกี้ผมนั่งดูอยู่ ไอ้ฟุกทำ quest ขมักเขม้น
ขอบคุณมากครับ
โอเค
แค่นี้ผมมีข้อมูลแค่นี้แต่เห็นเต็มตาเลย
ไม่ต้องหิ้วผมไปเองได้ไม่ต้องหิ้ว อย่ามาโดนตัว
เอาละฆาตกรมันจะไปหนึ่งคนแล้วมีหนึ่งคน เฮ้ยจินนี่ว่ะ อยู่พี่ปุ้ยกันพี่ปุ้ยอยู่ด้วย เฮ้ย
ผมต้องบอกก่อนเลยว่าณตอนนี้ผมดูชีพจรอยู่ผมบอกเลยว่าจินน่ะตายประมาณสัก3 วิ 4 วิได้
ใช่ใช่เดี๋ยวก่อนนะ สี ดูชีพจรอยู่เหรอ
ใช่
โอ้โห
3 วิได้
ไอ้บอสอยู่ไหนอะ
พี่
ผมตามพี่มาแล้วผมก็เห็นพี่วิ่งกับจินแล้วจินก็เลี้ยวซ้ายไปในห้องส้วม แล้วผมกลัวจินไงแต่ผมไม่กลัวพี่เพราะว่าพี่เป็นคนให้ข้อมูลรอบที่แล้วผมเลยรีบวิ่งตามพี่ไป
วิ่งไปหามึงกูไม่เห็นนะพอไฟดับแล้วมึงไปไหน
ผมพยายามวิ่งหาพี่มันเป็นจุดเล็กๆอ่ะพี่ก็หนีผมอ่ะ
ผมมาหมุนในท่อน้ำอ่ะพี่
แล้วคุณสีขาวครับ
คือสีส้มนี่ชื่ออะไรนะครับ
อ๋อชื่อเด็กหน้าหยีครับ
ครับไอ้ฟุก
เนี่ยผมเห็นล่าสุดอะผมเห็นคุณฟุกอะอยู่กับจินนะขวาบน
โอ้ยมั่วแล้วผมเห็น
ตอนไหน
อยู่กับผม
ก่อนหลังไฟดับ
ก่อนไฟดับครับไฟดับอะผมวิ่งมาเลยผมรู้ว่าเขาจะดับไฟผมเลยมารอที่ไฟดับพอไฟดับปุ๊บผมแก้เสร็จทันทีเลยเห็นปะล่ะ
ไม่อันนี้ไม่จริงครับจริงไม่จริงครับ
ชัวร์แล้วผู้ร้ายคือสีขาวแน่นอนผมต่างหากที่อยู่ไกลฟุกก่อนไฟดับ
ใช่ผมก็อยู่
ก่อนไฟดับพอสักพักหนึ่งผมก็ทิ้งไอ้ฟุกให้มันสแกนไว้ไอ้ฟุกมันอยู่ตรงสแกนใช่ไหม
ใช่ผมบอกไปแล้วว่าผมสแกน
ผมวิ่งลงไปข้างล่างผมเจอสีขาว แล้วก็โอเคไอ้บอสเดินลงมาจากข้างล่างใช่ไหมเดินขึ้นมา
ใช่ใช่ใช่ผมลงไปล่างสุด
ใช่ไหมล่ะแล้วพอไฟดับชุลมุนประมาณนั้นน่ะ ผมรู้แน่ว่ามันต้องเกิดอะไรขึ้นผมพยายามวิ่งหาไอ้ฟุกแต่หาไม่เจอแต่มึงอยู่ไหนกูก็ไม่รู้นะ
ไอ้หมื่นแกอยู่ไหนอะ
ฉันอยู่ตรงกล้องชี
ถ้าฆ่าผมก็ระวังสี
แล้วผมก็ไม่
ถ้าฆ่าผมก็ระวังสีเขียวไว้
ผมไม่เห็นทั้งไอ้ฟุกแล้วผมก็ไม่เห็นสีขาว
เฮ้ยอย่าไปเช็คขี้ใส่ฉันนะอยู่ตรงนี้ตลอด
ถ้าฆ่าผมก็ระวังสีเขียวไว้เพราะไม่ใช่ผมแต่ผมเห็นสีส้มอยู่กับจินจริงๆผมไม่ได้จำผิด ล่าสุดนะ ก่อนที่ผมจะแยกออกมา
คือพี่ปุ้ยถ้าจะฆ่าจินอ่ะต้องมาจากข้างล่างอ่ะ
คือผม
ฟุกมันไม่ใช่แน่
แล้วก็
ไอ้ฟุกไม่ใช่แน่ผมซัดสีขาวไปก่อนเลยอ่ะ ถ้าไม่ใช่เดี๋ยว
ผมซัดสีเขียวผมซัดสีเขียว
สงสัยก็สงสัยว่าได้แต่อย่ามาสงสัยคนดูกล้องเว้ย รวกตาย
เกาะพี่ปุ้ยไว้รอบนี้
มาใส่ร้ายเด็กหน้าหีของกู
สแกนอยู่บอกกูไม่ได้สแกนเอานั่นไง
เอาแต่ เฮ้ยไอ้ไก่ ไอ้ไก่กับพี่ปุ๊กพี่ปุ้ยอันตราย ไม่อันตราย เราจะจัดเลย อันตรายจะจัดเลยตอนเนี้ย เย้ยไอ้ไก่แน่ๆไอ้ไก่วงจรปิดก็เฮียแล้ว เฮ้ย
ไอ้บอสพี่ปุ้ยเป็นฆาตกรไอ้เหี้ย
คุยเถอะ
ฆาตกรจะโหวตให้ฆาตกรตายทำไมไอ้ไก่โง่
ไอ้บอสอยู่ข้างหน้าผมแล้วคือใครอะ พี่
คือ
ก็มีพี่กับผมอยู่สองคน
เฮ้ยแปลกๆว่ะ
มึง
ไม่พี่อยู่กับผมสองคนแล้วคือยังไงคือตะกี้มันอยู่กับสามคนใกล้ไม่ใช่เหรอ
มึงทำเป็นเนียนแต่พอมึงอยู่กับกูสองคน
ไม่ใช่ไอ้บอส
แต่พอไฟดับมึงหามึงเดินทำไม
ไอ้บอสกูโดนใส่ร้ายพี่ปุ้ยพี่เดี๋ยวนะ
พี่ปุ้ยเรารู้กันพี่
ไม่ใช่ละไม่ใช่
ผมโหวตใครอะ
ผมโหวตไอ้หมื่น
มึงคุย ใครโหวตใครเนี่ย
ผมโหวตไอ้หมื่นไอ้หมื่นมันยืนไม่จะตุกตะกักเดินทำงานหรืออะไรเลยผมก็เลยชิ่งไปก่อนเลย
ก็กูทำงานเสร็จแล้วว่ามึงอยากคติมาดิ
ไม่ไอ้ไก่มึงโหวตใครเนี่ย
ผมโหวตบอสพี่
ไอ้บอสโหวตใคร
ผมโหวตไอ้หมื่น
โอ้
คือก่อนหน้าที่ผมจะฉีกตัวไปเนี่ยพี่ฟุกวิ่งลงมาจากบนซ้ายแล้ววิ่งมาแล้วก็มารวมกัน3คนอยู่หน้าชีพจร
ไอ้บอส
ครับพี่
ก่อนหน้านี้ กูต้องขอโทษนะครับคุณด็อกฮาร์ดนะครับสีขาวนะก่อนหน้านี้ ผมต้องขอโทษเลย คือถ้าย้อนไปความไปก่อนหน้านู้นน่ะไอตอนที่ไฟดับรอบก่อนหน้านู้นน่ะรอบนี้ไม่นับนะถ้ารอบนี้ไม่นับรอบก่อนหน้านู้นน่ะคนที่ล้างท้ายเนี่ย มีคุณสีขาวกับมึง
ไม่ใช่แล้วพี่ไอ้บอสมึงนั่นแหละเป็นไอ้สัก
ก็ไอ้บอสนั่นแหละ
พี่ปุ้ย
มึงนั่นแหละ
ผมเดินเกาะหลังพี่ตลอด
มึงกับไอ้สีขาวอ่ะแต่ปวดฆ่าสีขาวผู้บริสุทธิ์ตายไปเนี่ย
ก็ผมเชื่อพี่ไงว่าพี่โหวตฆ่าคนแรกไปอ่ะซึ่งมันใช่อ่ะผมมั่นใจว่าพี่เป็นคนไงผมตามพี่ตลอด
ไม่รู้เลยว่ะแต่ถ้าไม่โหวตแพ้แน่โหวต เอ้าเดี๋ยวไอ้ไก่ไอ้สัตว์
มันเป็น รอกดไม่ได้ทำไมกดไม่ได้
พี่ปุ้ยพี่ปุ้ย พี่ปุ้ยไอ พี่ปุ้ยพี่ปุ้ยไอสารมันไม่ report ไงพี่ปุ้ยไม่ได้ดูกล้องเหรอ
พี่ดูดไปนะพี่ปุ้ย
ไม่
ไม่แท้ไปหมดเลยเนี่ย